มึงเก็บมาบอกกูนะ มึงไม่อ้วกบนห้องนะมึงอย่าอ้วกตรงนี้นะไอ้สัตว์
ไม่ว่ารับรับปาก
เหี้ยตูนมึงไร้ประโยชน์มากเลยอยากบอกไหวตูนมึงไร้ประโยชน์มากเลย
ถึงยังวะ
ยังไม่ถึงไอ้เหี้ยไม่ถึงนิดเลย
อยากอยากจะบอกว่าตรงกลางนี่หนักเหี้ยๆเฮ้ยตรงกลางนี่หนักสัตว์แม่งไม่ยอมเก่งตูดเลย
มึงเตี้ยมึงอ๋อนี่พิธีการส่งหอใช่ไหม
นี่มันไม่กิจ
ส่งนี่คือพิธีการส่งหอ
นี่คือกิจกรรมหนึ่งตอนส่งหอนะครับ
เออจริง ๆ ให้นอนโซฟาก็ได้นะคืนนี้ถ้าไกลขนาดนี้
อีตึงใช่ไหมเฮ้ยทำไมวันนี้เฮียจุ๋มไม่เมาวะ
พี่ครับขอยืมรถเข็นหน่อยได้ไหมพี่
ไอ้เก่งด้วยเฮียโหดสัส
ไหวไหมไหวไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปพักก่อนขวาขวาขวาจอดขวาก่อนจอดขวา
เออขวาเลยขวาเลยขวา
ก่อน
นี่นี่ลงนี่เลยลงนี่เลย
จุ๋มจุ๋มจุ๋มแบ๊กแบ๊กแบ๊ก
พักก่อนพักก่อนพักก่อนโอเค
ไอ้พวกอุ้มไอ้พวกยกนี่ไม่ทำ
เนี่ย
แก่ไม่ได้
สามสองหนึ่งไป
เฮ้ย เช็คแขนเหมือนมวยปั้มอะมวยมวยปั้มมันเช็คแขนอะ
แล้วล่ะเออ
พี่ไปเช็คคนอุ้มดีกว่า
แล้วแม่งขนโผล่ด้วยดิ
โอ้ยก้าวว่า
ฮัลโหลฮัลโหล
ไหวอยู่ไหวอยู่